ก็สวัสดีครับ ผมเองก็แนะนำตัวก่อนนะฮะชื่อทวีนะครับ ก็อีกอีกชื่อหนึ่งก็ เรียกอาจารย์ทวีนะ ผมเองตอนนี้ สถานะก็ เขาเรียกว่า ทำเกี่ยวกับพวกงานจิวเวลรี่นะฮะจากประสบการณ์ สามสิบ กว่าปีนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะ เรียบเรียงเรื่องของ story ของตัวเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็พยายามที่อยากจะทำตามความฝันของตัวเอง เพราะว่าผมเองก็อยากจะเปิดหลักสูตรในการสอน เกี่ยวกับคนที่มีใจรักในเรื่องราวของเครื่องประดับและอัญมณีนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะสามสิบกว่าปีที่จะพอ ช่วยให้คนที่ มีเขาเรียกว่ามีใจรักทางด้านจิวเวลรี่นะ ผมเองอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้จากประสบการณ์ ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเองเนี่ยประสบการณ์ในเรื่องราวของ ประสบการณ์ในการเป็นช่างโดยส่วนตัวผมเองนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะ โดยการเป็นช่างเนี่ยผมเป็นช่างอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะเกือบสิบปีนะครับ พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเป็นช่างแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นช่างแต่ว่าผมดูแลในเรื่องของช่างที่ทำงาน เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงาน ผมเปิดโรงงานเองตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย อ่าน่าจะสามสิบแปด สามสิบเจ็ดหรือสามสิบแปดตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ฮะแต่ว่าก็ ด้วยความทะเยอทะยานนะก็ผันตัวเอง จากเป็นช่างก็มาเป็นเจ้าของโรงงาน แล้วพยายามที่จะขาย พยายามที่จะขายหมายถึงว่าผลิตเพื่อ อ่าผลิตเครื่องประดับต่างๆเพื่อจะขาย ก็พยายามอยู่หลายรอบครับ พยายามอยู่หลายรอบแต่เรื่องราวต่างๆนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าใน อี พี ต่างๆ อี พี ถัดไปนะครับ วันละไม่เกินสองนาทีครับ